ตรงนี้คือ
ตรงนี้เป็นทางด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ ก็
อุปกรณ์อะไรที่ขนขึ้นมาไม่ทันเป็นเสื้อ
เป็นการเก็บอุปกรณ์
รู้สึกว่าจะเป็นเสื้อตาอะไรทุกอย่าง เอามาตากแดดเอามาเก็บที่นี่
เป็นเสื้อ
เสียหายหมด เสียหายหมดเลยครับ เป็นเสื้อตา อะไรไม่รู้ ไม่อยากรู้ว่าเป็นเสื้อตาอะไรน่าจะเป็นเสื้อสีดา
ไม่
แล้วก็ เอาขึ้นหนีน้ำรู้สึกว่าจะเปียกน้ำมาก่อนแล้วแล้วก็เอาหนีน้ำมาผึ่งไว้ที่นี่ แล้วพอดีเจอแดดครับจากนั้นเจอแดดเนี่ยจะขึ้นเป็นไอ น้ำ เยอะมาก ต้องเอาไปซับ น้ำแห้งใหม่ แต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหลายอุปกรณ์ที่อยู่คาดว่าน่าจะอยู่ข้างใต้อุโบสถขนขึ้นมาข้างบน แล้วรู้สึกว่าจะมีโรงครัวอยู่ด้านหน้าอุโบสถด้วยประกอบโรงครัวกัน ที่นี่ แต่ว่าอุโบสถก็ใช้ได้แค่ชั่วคราว
นี่คือพญานาค ระวังนะระวังระวัง ต้องออกไปถนนนู้นนี่ถ่ายมันสวย
ใกล้ทาง
นี่เป็นบริเวณ ถนนด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ นี่เป็น ถนน ด้านหน้านะครับตรงไปก็เป็นสระแล้วก็ที่เห็นเล็กๆก็เป็นหลวงพ่อบรมพุทโธนะครับ บรมพุทโธ ตอนนี้เรา ยืนอยู่ถนน ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ในอดีตทั้งปัจจุบันในขณะนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับเป็นภาพที่ หาดูไม่ได้นะครับสำหรับภาพอุโบสถ ที่โล่งๆกว้างๆตรงนี้เป็นบริเวณสระน้ำนะครับสระน้ำที่เห็นเล็กๆก็เป็นหลวงพ่อบรมพุทโธ ครับ เล็กๆ อาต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 าไอ อันนี้มันเป็นสนามหญ้านะ
เออ ก็